You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มี initiation ของ TCAP นะครับ เราก็เริ่มคำแนะนำนะครับ ด้วยคำแนะนำซื้อนะครับ ที่ราคาเป้าหมาย ด้วยวิธี sum of the part ที่ 65.6 บาท ก็ปัจจุบัน TCAP นะครับก็เป็นบริษัท holding ครับที่เขามีธุรกิจหลายธุรกิจนะครับ โดยเฉพาะธุรกิจที่เป็นกลุ่มการเงินเนี่ย TCAP ก็มีครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบงก์ที่อยู่ใน under ของ TTB นะครับ ประกันนะครับ มีทั้ง Life แล้วก็ Non Life เลย มีบริษัทหลักทรัพย์ด้วย แล้วก็มีเช่าซื้อนะครับ อย่างตัวธานี AMC ก็มีนะครับ แล้วก็นอกเหนือจาก sector การเงินเนี่ยเขาก็มีการไปถือหุ้นอย่างตัวมาบุญครองนะครับ ซึ่งตัวมาบุญครองนี่จริงๆเขาทำธุรกิจหลายอย่างเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้างนะครับ อสังหาริมทรัพย์ สนามกอล์ฟ แล้วก็ยังมีการเงินบางส่วนด้วยเหมือนกัน ก็เราชอบ TCAP นะครับ ใน paper นี้เราก็ชอบจาก TCAP จาก 3 เรื่องนะครับ เรื่องที่1เนี่ยก็มองว่าตัว outlook ของตัวธุรกิจที่ TCAP เนี่ยเข้าไปลงทุนเนี่ยมีแนวโน้มที่ค่อนข้างสดใสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากภาวะดอกเบี้ยที่อยู่ค่อนข้างสูงณปัจจุบันนะครับ นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวหรือว่าในแง่การใช้จ่ายนะครับ แล้วก็ตัว growth driver ใหม่ที่เขามีการ ทำธุรกิจใหม่ขึ้นมา under บริษัทที่ชื่อว่า T Plus นะครับ เรื่องที่ 2 ที่เราชอบเนี่ยก็คือบริษัท TCAP เนี่ยเป็นบริษัทที่จ่ายปันผลที่ค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ให้ yield ที่ค่อนข้างสูงประมาณ 6-7% และเรื่องสุดท้ายเนี่ยก็คือเรื่องมูลค่านะครับ เราก็มองว่ามูลค่าของ TCAP เนี่ยก็ดูน่าดึงดูดใจนะครับ เพราะว่าราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยก็ซื้อขายกันด้วย holding discount ที่ค่อนข้างถูก discount ลงมาเยอะนะครับ ประกอบกับแนวโน้มกำไรปัจจุบันที่เราคาดว่าจะดีขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ในแง่ multiple ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ROE นะครับ price book เนี่ยก็ค่อนข้างดีกว่า peers ที่เป็นแบงค์นะครับ แล้วก็เลยชอบ TCAP จาก 3 เรื่องนี้ ก็ลงมาในเรื่องธุรกิจนะครับ ก็ธุรกิจหลักๆของ TCAP เนี่ยก็อยู่มีประมาณสัก 7 ธุรกิจนะครับ ก็อย่างแรกเลยก็คือตัว TTB นะครับ ก็ มีการเข้าไปถือหุ้น TTB นะครับ แล้วก็กำไรที่ book เข้ามาใน TCAP เนี่ยก็คิดเป็นประมาณ 63% ของ TCAP ตัวที่2เนี่ยคือธานีนะครับ ก็มีการเข้าไป ถือหุ้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นงบคอนโซลเข้ามานะครับกำไรก็คิดเป็นประมาณ 15% ของ TCAP ตัวต่อไปคือธนชาต Insurance นะครับ อันนี้เป็น Non-Life นะครับ ก็คิดเป็นกำไรประมาณ 11% ตัวหลักทรัพย์ธนชาตนะครับกำไรคิดประมาณ 4%แล้วก็มีตัวธนชาต Life Assurance นะครับ อันนี้ก็เป็นประกันชีวิตนะครับ ก็คิดเป็นกำไรประมาณ 1% ของ TCAP ส่วนตัวสุดท้ายนี้ก็คือตัวมาบุญครองนะครับ ก็ตอนนี้ตัวมาบุญครองเนี่ยกำไรก็ยังถือว่าค่อนข้างน้อยใน TCAP นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 1% เช่นกัน ก็ถ้าเกิดมองเข้ามาในแง่ operation ตัวธุรกิจเนี่ยเราว่าตัวที่ outlook ค่อนข้างดีก็จะเป็นกลุ่มแบงค์นะครับประกัน แล้วก็ตัวมาบุญครองตามนโยบายที่กระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับซึ่งทั้ง3บริษัททั้ง3กลุ่มธุรกิจนี้เนี่ยก็คิดเป็นกำไรประมาณ 80% ของ TCAP ซึ่งเราก็คาดว่าจะได้รับแรงหนุนนะครับจากตัวดอกเบี้ยที่ยังอยู่ในระดับที่สูงนะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อแบงก์ แล้วก็เศรษฐกิจที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวหรือว่าการใช้จ่ายนะครับ ส่วนตัวธุรกิจที่ outlook ระยะสั้นนี่ยังดูไม่ค่อยดีนะครับเราก็มองเป็นตัวเช่าซื้อนะครับอย่างธานีและก็บริษัทหลักทรัพย์นะครับ ซึ่งกำไรคิดเป็นประมาณ 20% ของ TCAP ซึ่งตัวเช่าซื้อเนี่ยก็อย่างที่เรา มีการอาจจะมีการเคยพูดไปนะครับว่าตัว asset quality เนี่ยยังดูค่อนข้างมีแรงกดดันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ตัว เช่าซื้อรถบรรทุกเองเนี่ยตัว demand รถบรรทุกณปัจจุบันก็ยังถือว่าค่อนข้างอ่อนแอนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวธุรกิจก่อสร้างนะที่ยังไม่กลับมานะครับภาคการเกษตรก็มีผลกระทบในด้านของ volume จากภัยแล้งนะครับแล้วก็ภาคการส่งออกก็ยังดูค่อนข้างทรงๆนะครับ ส่วนตัวหลักทรัพย์เนี่ยก็อย่างที่เห็นกันในตลาดหลักทรัพย์นะครับว่า volume ในตลาดเนี่ยค่อนข้างไม่ดีนะครับก็คิดว่าทั้ง2ตัวนี้ที่ยังมี outlook ระยะสั้นที่ไม่ดีเนี่ยน่าจะได้เห็นผลที่ดีขึ้นในช่วง ปีหน้านะครับที่เราจะเห็นภาพการเติบโตที่ดีขึ้นนะครับ ส่วนตัว growth driver ใหม่นะครับอย่างตัว T+ เนี่ยที่เราได้กล่าวไปเนี่ย T+ เนี่ยก็เป็นบริษัทใหม่ที่ทาง TCAP เพิ่งก่อตั้งขึ้นมาปี 2021 นะครับ ก็ทำธุรกิจฝากขายอสังหาริมทรัพย์นะครับพอร์ตหลักๆเขาเนี่ยก็จะเป็นที่ดินแล้วก็คอนโด ส่วน เรามองว่า T+ เนี่ยเป็นบริษัทที่มีการเติบโตค่อนข้างสูงนะครับก็ loan portfolio ของเขาเนี่ยตอนที่เขาเปิดบริษัทมาเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ400ล้านบาท ตอนนี้ผ่านไป2ปีเนี่ยเขาโตมาค่อนข้างเร็วมากพอร์ตปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6,000 ล้านบาท ก็คิดเป็น CAGR 2ปีที่ประมาณ 300% เลยก็คิดว่าเป็นบริษัทที่มีภาพการเติบโตที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ผู้บริหารเนี่ยก็ยังให้วิวว่าบริษัท T+ เนี่ยจะยังเติบโตต่อเนื่องนะครับแล้วก็ target ปี 2025 เขาเนี่ยคือตัว loan port ของเขาเนี่ยจะขึ้นอยู่ที่ประมาณ 10,000 ล้านนะครับแต่ว่าในประมาณการของเราเนี่ยเราก็ทำต่ำกว่าที่ผู้บริหารไกด์ไว้ระดับหนึ่งนะครับ โดย T+ เนี่ยจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือ loan yield ที่ค่อนข้างสูงนะครับ 11.5% แล้วก็ตัว NPL ที่ค่อนข้างต่ำนะครับว่าตัว T+ เนี่ย asset เขาเนี่ยเขาถือว่าปล่อยค่อนข้าง ถูกนะครับในแง่ของ LTV เนี่ยปล่อยที่ 45% ก็ทำให้ ตัวลูกหนี้ที่เขามากู้เนี่ยเขาไม่ยอมให้ตัวหนี้นี่มัน default แล้วก็โดนยึด ตัวสินทรัพย์ไปนะครับทำให้ตัว NPL ของทาง T+ เนี่ยค่อนข้างต่ำมองมาในแง่เงินปันผลนะครับเราก็มองว่า TCAP เนี่ยก็ถือว่าเป็นหุ้นที่เด่นในด้านการจ่ายเงินปันผลอยู่แล้วนะครับก็เขาก็จ่ายเงินปันผลได้ในระดับที่ค่อนข้างสูง แล้วเขาจ่ายต่อเนื่องเป็นแนวโน้มที่เพิ่มขึ้น มาถึง ปีเลยทีเดียว ก็เราคาดว่า TCAP เนี่ยจะจ่ายเงินปันผลสำหรับปี 2024 แล้วก็ 25 เนี่ยที่ 3.1 บาท 3.2 บาท แล้วก็ 3.3 บาทต่อหุ้นนะครับ ก็คิดเป็น payout ที่ประมาณ 50% นะครับแล้วก็ dividend yield ที่ประมาณ 6.5-7%
อืม
ส่วนในแง่ประมาณการเนี่ยเราก็คาดว่ากำไรระยะสั้นนะครับของ TCAP เนี่ยก็จะยังไม่ค่อยมีอะไรน่าตื่นเต้นมากนักนะครับเพราะว่าตัวงบจริงๆของเขาเนี่ยถูก consol มาจากทางธานีแล้วก็บริษัทลูกต่างๆนะครับก็ทำให้ตัวงบเนี่ยเขาจะดูไม่ค่อย มีความสดใสเหมือนกับคล้ายๆของธานีนะครับ ในขณะที่เรามองว่าปีหน้าเนี่ยน่าจะเป็นปีที่งบของ TCAP จะออกมาเติบโตสดใสนะครับเพราะว่าทั้งตัวธุรกิจธานีเนี่ยเราก็มองว่าจะมี growth ที่เยอะขึ้นนะครับแล้วก็ตัวธุรกิจอื่นๆเนี่ยก็มีตัว outlook ที่ค่อนข้างดี สรุปมาเป็นตัวกำไรนะครับแล้วก็คาด3 year CAGR ของ TCAP นะครับปี 2023 ถึง 26 เนี่ยที่ประมาณ 7.7% โดยประมาณการของเราเนี่ยก็ทำไว้ค่อนข้างเยอะกว่า consensus พอสมควรนะครับโดยประมาณการเนี่ยปี 2023 24 แล้วก็ 25 เนี่ยมากกว่า consensus ประมาณ 10-20% เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เชื่อว่าตัว consensus เนี่ยน่าจะมีการปรับประมาณการกำไรเพิ่มขึ้นมานะครับเพื่อ ให้ใกล้เคียงกับของที่เราทำนะครับเพราะเราเชื่อว่าตัวที่เราทำเนี่ยก็ค่อนข้าง conservative นะครับแล้วก็ถ้าเกิดมองแค่กำไรครึ่งปีแรกเนี่ยก็คิดเป็นประมาณ 55% ของ consensus ปี 2023 แล้วก็คิดว่า เราน่าจะได้เห็นตัว upgrade flow ของตัว consensus ครับ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นในแง่ของการประเมินมูลค่านะครับเราก็ใช้วิธี sum of the parts นะครับโดยเรามีการ รวมมูลค่าของบริษัทที่ TCAP ถืออยู่นะครับตัวที่ listed เนี่ยเราก็ใช้ตัว ที่เรา cover อยู่นะครับก็มีอย่างธานี TTB เนี่ยเราก็ใช้ราคาเป้าหมายของทั้ง2ตัวนี้นะครับส่วนตัวที่เราไม่ได้ cover อย่างตัวมาบุญครองเนี่ย เราก็ใช้ราคาเฉลี่ยย้อนหลัง2ปีราคาเฉลี่ยย้อนหลัง1ปีนะครับเพราะว่าตัวมาบุญครองเนี่ยก็เราไม่ได้ cover นะครับแล้วก็ consensus เนี่ยก็ไม่ได้มีการ cover เช่นกันนะครับ ส่วนตัวที่เป็น non listed เนี่ยเราก็ใช้ book value นะครับไปคูณกับ price book ของตัวธุรกิจแยกตามธุรกิจเลยก็ อันนี้เราก็ทั้งหมดเนี่ยเราก็ให้ discount holding discount อยู่ที่ประมาณ 9% นะครับก็เท่ากับค่าเฉลี่ยย้อนหลังในอดีตของ TCAP ก็ทำให้เราได้ราคาเป้าหมายมาที่ 65.6 บาทสำหรับ TCAP นะครับ ก็สรุปนะครับเรายังคงทำเรามีการ initiate TCAP นะครับแล้วก็ให้คำแนะนำซื้อนะครับที่ราคาเป้าหมาย 65.6 บาท เรามองว่ามูลค่าของ TCAP เนี่ยดูน่าดึงดูดใจนะครับไม่ว่าจะดูในแง่ของ price book นะครับ ที่ปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 0.7 เท่านะครับ ROE อยู่ที่ 10.7 เท่าซึ่งก็ถ้าเกิดเทียบกับ peer ที่เป็นตัวแบงค์นะครับที่ price book ของแบงค์นี่อยู่ประมาณ 0.8 เท่าแล้วก็ ROE อยู่ที่ประมาณ 10.4 เท่าเฉลี่ยนะครับก็ยังมี valuation ที่ดีกว่าแบงค์ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็มองว่า TCAP เนี่ยก็จะเป็นหุ้นปลอดภัยนะครับที่จะช่วยพอร์ตนักลงทุนในช่วงที่ตลาดผันผวนหนักเช่นนี้นะครับแล้วก็เป็นหุ้นที่รับประโยชน์จากดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับแล้วก็เป็นหุ้นที่จ่ายดอกเบี้ยสม่ำเสมอตลอดเวลามาที่ผ่านได้จ่ายปันผลสม่ำเสมอนะครับคิดว่าตัวความผันผวนของราคาเนี่ยจะมีไม่ค่อยเยอะมากนักนะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่เราคิดว่าน่าสนใจคือเรื่อง holding discount นะครับก็ปัจจุบันเนี่ยบริษัทเทรดที่ holding discount ที่ 14% ถ้าเกิดเทียบในอดีตเนี่ยบริษัทเทรดอยู่ที่ holding discount ประมาณ 9% นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่า holding discount gap ตรงนี้ที่มันยัง discount กว่าอดีตอยู่เนี่ยมันควรจะแคบลงมานะครับให้ถึงเท่ากับเฉลี่ยอดีตแล้วก็อาจจะถึง 0% เลยก็ได้นะครับเพราะว่าตัวแนวโน้มธุรกิจของ ลูกๆของ TCAP ทั้งหมดเนี่ยก็ดูมีแนวโน้มที่ดีนะครับ แล้วก็เราเชื่อว่าการที่ บริษัทลูกๆเนี่ยมีแนวโน้มที่ดีแล้วก็ส่งตัวเงินปันผลมาให้กับ TCAP แล้วก็ TCAP ก็ส่งต่อให้ผู้ถือหุ้นเนี่ยมันก็จะเป็นเทรนด์ที่ดีขึ้นนะครับก็ทำให้ตัว holding discount gap มันลดลงครับ ก็ TCAP รวมๆก็ประมาณนี้ครับ
ครับ ครับโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ขออนุญาตถามทั้งพีคและถามทั้งไอซ์เลยนะครับขออนุญาตไปที่ภาพใหญ่ก่อนนะครับเดี๋ยวขอถามไอซ์นิดนึงก่อนคือ จากชาร์ตเนี้ยพี่ว่ามันก็จะแสดงหลายๆอย่างนะครับแต่อยากจะถามไอซ์คำถามหนึ่งเลยคือ มันเป็น holding company นะครับ ถามว่าแล้วมันจะวัดยังไงครับคือเราจะซื้อแบงก์ด้วยมันมีไฟแนนซ์ด้วยมันมีห้างด้วยมันมีหลากหลายบริษัทรวมกันเนี่ยคือณปัจจุบันตอนนี้สภาวะดอกเบี้ยที่อยู่ในระดับบริเวณประมาณ 2% ขึ้นไปเนี่ยนะครับทำไมเราต้องซื้อแม่ทำไมเราไม่ไปซื้อลูกครับ
โอเค ก็จริงๆใน component เนี่ยของ TCAP เนาะ
อืม
ผมว่ามันก็มีหลักๆแค่2ตัวนะคือ TTB เนาะที่สัก
อืม
6-70%
อืม
ที่เหลือเป็นธานีเนาะอีกสัก10 กว่าที่เหลือก็จะเป็นบริษัทลูกยิบย่อยรายละประมาณ
อืม
3-4% นะครับ ถามว่าจริงๆแกซื้อ TCAP เนี่ยมันมีเสน่ห์ยังไงนะครับเมื่อเทียบกับถ้าเราไปซื้อลูกหลายๆตัวมาประกอบกันนะครับต้องบอกว่า
อืม
ถ้าดูจาก paper ของ Peak เนี่ยจะเห็นว่า TCAP เองเนี่ยเหมือนเป็น proxy นะในการเข้าไปถือหุ้น TTB คำ proxy ก็คือเป็นตัวกลางตัวผ่านเนาะคือเราไม่ได้ถือ
อืม
TTB ตรงๆนะครับ
ครับ
เหตุผลเนี่ยที่ผมว่า TCAP ตอนนี้มันน่าสนใจเนี่ยก็คือว่า TTB เองถ้าเราดูอะ มูลค่าหุ้นมันขึ้นมาเยอะแล้ว แล้วก็ค่อนข้างใกล้จะเต็ม value แล้วแหละเพราะเราทำไว้บาท80เนาะตอนนี้มันบาท70นะครับ
อืม
แต่ TCAP เองเนี่ยที่มี value ส่วนใหญ่ก็มาจากTTB นี่แหละมันยังพอมี upside อยู่ นะครับ สองก็คือว่า valuation เนี่ยถ้าไปดูที่ TCAP เอง price to book มันเท่ากันพี่บอมคือ 0.7 เท่า price to book บน
อืม
character ที่มีความเป็น TTB เหมือนกันเนี่ยมันเท่ากับ TTB แต่ เราจะได้ ROE ที่ดีกว่า ROE TTB เนี่ยผมทำไว้
อืม
8% กว่าๆเนาะแต่
อืม
TCAP เนี่ย 10% นะครับดังนั้นเนี่ยมันยังมี mismatch ตรงนี้กันอยู่นะครับแล้วก็เป็นถ้าถือ TCAP อาจจะเหมือนเป็นเวอร์ชัน TTB ที่ได้ปันผลดีขึ้นมาหน่อยคือ 6.5 ถึง
อืม
7% เนาะแล้วก็ได้factor ขับเคลื่อนที่คล้ายๆ TTB นะครับดังนั้นเนี่ยก็ผมว่าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มันมีความกลมกล่อมนะในเรื่องการเป็นหุ้นปันผลในกลุ่ม Finance นะครับเพราะว่าตัวที่เด่นๆเลยมันคือ Tisco เนาะ นะฮะเห็นบางคนก็ชอบถามเทียบกันว่า Tisco TTB เป็นยังไงแต่ TCAP เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ปันผลดีและสม่ำเสมอ นะครับแล้วก็มี
อืม
risk factor คนละแบบกับ Tisco ที่ไม่ต้องกลัวเรื่องรถยึดมากนัก
ครับ
นะครับแล้วก็ชอบดอกเบี้ยคนละขาดังนั้นเนี่ยผมว่าสำหรับนักลงทุนใครที่ต้องการ blended port ปันผลตัวเองเนี่ย มี Tisco คู่ TCAP เนี่ยมันจะทำให้เราตัดความเสี่ยงออกไปทั้งพวกดอกเบี้ยขาขึ้นขาลงเพราะตัวหนึ่งชอบดอกเบี้ยขึ้นตัวหนึ่งชอบดอกเบี้ยลงเนาะแต่ว่าทั้งคู่ให้
ใช่
character ที่เหมือนกันคือให้ yield เนี่ยประมาณ 7% แบบ ค่อนข้างคาดหวังได้อะคือค่อนข้างชัวร์ นะครับดังนั้นเนี่ยก็ผมว่าเสน่ห์มันคือเป็นตัวเติมเงินปันผล
อืม
เนาะที่มี risk factor แตกต่างกันกับเงินหุ้นที่ปันผลเด่นๆอย่าง Tisco อีกตัวหนึ่งซึ่งถ้ามีไว้คู่กันเนี่ยผมว่ามันจะเป็นอะไรที่ทำให้พอร์ตปันผลแล้วมันมี beta ที่ต่ำลงนะครับ
อืมโอเคครับอ่ะลงมาที่พีคบ้างครับพีคครับแล้วเราสมมติว่าเราพูดไปในเชิงของ ไตรมาส3ไตรมาส4ไตรมาส1แล้วก็ปีหน้าไปเลยเนี่ยนะครับPerformance ของแต่ละตัวเนี่ยพีคคิดยังไงคือพอเวลามันเป็น holding อ่ะมันก็ต้องไปตามลูกหลายๆตัวถูกไหมอ่ะตามธานีซึ่งอย่างที่พีคบอกไปว่าธานีช่วงนี้ยังไม่
ครับ
<coughs> ได้ค่อยได้ดีมากทำ TTB ซึ่งมันก็ดีของมันขึ้นมาเรื่อยๆอยู่แล้วแล้วก็ beat นักวิเคราะห์มาหลายประมาณการกันแล้วนะแล้วก็ MBK อ่ะแล้วก็ตัว T+ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยคือ พี่คิดยังไงคือครึ่งปีหลังกับปีหน้าเนี่ยตัวไหนเราต้องงบไว้นิดนึงให้กับนักลงทุนว่าตัวไหนอาจจะยังไม่ได้คาดหวังมันได้ตัวไหนมันจะเป็นตัวดีครับ
ครับก็อย่างที่กล่าวไปนะครับตัวที่ ระยะสั้นไตรมาส 3ไตรมาส 4มันจะไม่ดีก็คือคงจะเป็นทีธานี กับตัวหลักทรัพย์นะครับซึ่งกำไรของทั้ง2ตัวนี้เนี่ยก็คิดไปประมาณสัก
อืม
20% ของ TCAP หรืออาจจะน้อยกว่านั้นนะครับช่วงที่แบบว่าเพราะว่า
ครับ
TTB มันก็ให้กำไรที่ค่อนข้างดีนะครับช่วงที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นธานีเนี่ยเราก็อย่างที่เราทำประมาณการไว้เนี่ยเราคิดว่าครึ่งปีหลังเนี่ยมันก็จะไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่ามันก็จะไม่ได้ไม่ดีมากนะครับเพราะว่าเราก็ทำไว้ค่อนข้างแฟลตๆนะครับด้วยผลกดดันจากรถยึดแล้วก็ตัวขาดทุนรถยึดแล้วก็ตัวตั้งสำรองแต่ว่าด้วยธานีถ้าเกิดเทียบกับธุรกิจเทียบกับคู่แข่งนะครับหลายๆคนเนี่ยธานีก็ถือว่าเป็นตัวที่ perform ค่อนข้างดีที่สุดในกลุ่มนะครับเพราะว่าเขามี NPL ที่ค่อนข้างต่ำนะครับ แล้วก็การเติบโตของเขาเนี่ยก็ยังดูค่อนข้างไม่ค่อยเร็วมากนะครับเพราะฉะนั้นการที่เขาไม่เติบโตเร็วในช่วงนี้ก็ถือว่าเรามองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าเขาไม่ต้องมีความเสี่ยงในการเพิ่มรถยึดมากขึ้นนักนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่าระยะสั้นทีธานีกับธนชาติ Security อาจจะยังดูไม่ค่อยดี ส่วนตัวที่ดีเนี่ย TTB เนี่ยก็อย่างที่คุยกับพี่ไอซ์นะครับก็เขาก็มีการเปลี่ยน strategy นะครับคือการที่เขาไป ลดตัวสัดส่วนสินเชื่อที่เป็นสินเชื่อ yield ต่ำนะครับอย่างสินเชื่อธุรกิจลงนะครับแล้วก็เพิ่มสินเชื่อรายย่อยขึ้น
อืม
ซึ่งอันนี้มันก็น่าจะช่วยทำให้ NIM ของ TTB เนี่ยมันดีขึ้น แล้วก็น่าจะช่วยให้มันดีขึ้นกว่าตัว credit cost ที่มันถือว่าดอกเบี้ยก็อยู่ค่อนข้างสูงนะครับ credit cost เขาก็ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น NIM ที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเท่าที่คุยพี่ไอซ์ก็คือมัน offset กันได้แล้วก็มีแนวโน้มที่จะดีต่อเนื่องก็เลยคิดว่าตัวที่มันจะเป็นตัว driver หลักก็จะเป็น TTB ส่วนมาบุญครองก็ถามว่ามันก็ค่อนข้างเล็กนะครับในตัวของ TCAP เพราะว่ามันมีการถือไขว้กันไปไขว้กันมาเพราะฉะนั้นพอมันจะแชร์รายได้มาที่ TCAP เนี่ย ก็คือถือไขว้หมายความว่า TCAP ถือ MBK นะครับและ MBK เขาก็มาถือ TCAP กลับเพราะฉะนั้นการที่มันจะ book กำไรเนี่ยมันต้องมีการหักรายการระหว่างกันนะครับเพราะฉะนั้น มันก็เลยทำให้ตัว portion กำไรของ MBK เนี่ยมันไม่ค่อยเยอะใน TCAP ซึ่งมันเป็นของผมว่าหลายๆคนก็คงเข้าใจเหมือนกันนะครับว่าตัวธุรกิจมันเนี่ยค่อนข้างอิงกับตัวเลขนักท่องเที่ยว
อืม
แล้วก็ ด้วยตัวเลขแล้วก็ตัวผลประกอบการเกี่ยวกับงานการเงินด้วยเพราะว่าเขาก็มีธุรกิจการเงินที่เป็นตัว driver หลักของเขาเช่นกัน กับท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นท่องเที่ยวผมว่ามันน่าจะดีขึ้นแหละตามที่พี่บอมได้พูดไปตอนต้นรายการว่าตอนนี้คนจีนเริ่มเข้ามาแล้วมีการทำฟรีวีซ่าก็คิดว่าแต่ด้วยอย่างที่พี่โจบอกว่าที่มันยังไม่เข้ามาคือ Mass China เพราะฉะนั้น Mass China เนี่ยผมว่าเป็นกลุ่มลูกค้าของ MBK เลยถ้าเกิดสังเกตร้านค้าในห้างของ MBK เนี่ยก็จะเป็นราคาที่ค่อนข้างราคาถูกแล้วก็ คนจีนก็ค่อนข้างเยอะในกลุ่มที่ spending ไม่ค่อยเยอะเพราะว่าสินค้าในนั้นเขาไม่ได้
อืม
luxury มาก ก็คิดว่าอันนี้น่าจะช่วยให้ MBK ดีขึ้นส่วนตัวสุดท้ายเนี่ย T+ อันนี้ก็ถือว่าเป็น driver ใหม่ก็ยังโตเร็วต่อเนื่องนะครับแล้วก็ยังมี NPL ที่น้อยอยู่เช่นเดิมนะครับก็คือ NPL ตอนนี้อยู่ที่ 0% ก็ยังไม่มีใคร ยังไม่มีหนี้เสียเกิดขึ้นก็คิดว่าโดยรวมภาพ earning ก็จะเป็นประมาณนี้ครับคือไตรมาส 3ไตรมาส 4อาจจะไม่ค่อยดีตื่นเต้นมากนักนะครับแต่ปีหน้าเนี่ยน่าจะดีแน่นอนครับ
ครับซึ่งถ้ากล่าวโดยสรุปเราดูจากชาร์ตนะครับ TTB อย่างที่ไอซ์กับพีคบอกไปนะครับว่าจริงๆมันดีของมันอยู่แล้วแล้วมันดีมาต่อเนื่องแล้วมัน beat ความคาดหวังของนักวิเคราะห์กับนักลงทุนส่วนใหญ่มานะครับราคาหุ้นก็ปรับตัวขึ้นมาจากบาทต้นๆนะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่ที่บาท70ถึงบาท80นะครับแล้วเราก็เลยบอกว่าราคาที่มันปรับตัวขึ้นมาแบบนี้เนี่ยนะครับ valuation มันค่อนข้างเตี้ยตึงแล้วนะครับเราก็เลยจะสวิชมานะครับอยู่ในฝั่งของตัว TCAP แทนนะครับซึ่งราคาปิดอยู่ที่บริเวณประมาณ49.50 บาทนะครับนั่นก็คือหุ้นแนะนำของเราในวันนี้ใครสนใจนะครับไปอ่าน paper initiate ฉบับเต็มได้นะครับของ Peak และ Ice นะครับของทางบริษัทหลักทรัพย์กสิกรเรานะครับวันนี้ก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ท้ายนิดนึงครับขออนุญาตเปลี่ยนนิดนึงอันนี้คือตัว TCAP ของเรานะครับ Ice ครับขออนุญาต mention นิดนึงคือไม่พูดไม่ได้วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย เราเริ่มเห็นแบงค์เนี่ยนะครับโดนแรงขายลงมาส่วนหนึ่งคือมีนักโบรกเกอร์ต่างชาติโบรกนึงเนี่ยได้มีการ downgrade นะครับแล้วเราเห็น ราคาหุ้นก็กดดันดัชนีลงมาค่อนข้างเยอะเลยโดยเฉพาะในฝั่งของตัว SCB นะครับไอซ์พอคือเราไม่ได้บอกนะว่าเราจะมาวิเคราะห์ในฝั่งของบทวิเคราะห์ของโบรกต่างชาตินะแต่ว่าเอาที่ไอซ์มองไอซ์คิดว่ามันลงมาเนี่ยหลักๆคือมันดูลงมาเวอร์นะคือหมายถึงว่าถ้าเทียบกับแบงก์อื่นมันก็ลงนะแต่แบงก์นี้มันดูจากชาร์ตนี่มันดูแบบโอ้โหน่ากลัวมากเนี่ยนะครับไอซ์มีมุมมองอย่างไรสำหรับเรื่องของตัว SCB ครับ
โอเคก็ ก็จริงๆวันศุกร์ก็หลายๆท่านก็ถามมานะว่าลงขนาดนี้ซื้อได้ยังนะครับก็
อืม
ในมุมมองผมเนี่ยผมคิดว่ายังไม่ใช่ จังหวะเวลาที่ควรซื้อ
อืม
นะครับ แล้วก็เราเองยังไม่ได้เห็น Margin of Safety เนาะพูดง่ายๆก็คือพวกส่วนเผื่อความปลอดภัยหรือว่า Upside เนี่ย
ครับ
ที่เยอะมากนักแม้หุ้นจะลงมาแรง นะครับ ราคาเป้าหมายเราทำไว้ 106.5 บาทเนาะก็ยังไม่ได้มีแก็ปมากนักนะครับเหตุผลเนี่ยที่ยังคิดว่า รอดูก่อนได้นะครับ เรื่องหลักก็คงเป็นเรื่องคุณภาพสินทรัพย์นะครับเพราะว่าSCB เองเนี่ยเราคิดว่ายังต้องมีความท้าทายอีกหลายจุดนะครับหนึ่งก็คือตัว สินเชื่อส่วนบุคคลนะครับทั้งอยู่ที่อยู่ใต้ CardX แล้วก็อยู่ที่ใต้ SCB เองเนี่ย
อืม
ที่อันนี้ก็แน่นอนว่าเป็นผลกระทบโดยวงกว้างเนาะไม่ใช่แค่เฉพาะแบงก์ SCB แบงก์เดียวนะครับแบงก์อื่นก็เห็นผลกระทบใกล้เคียงกันในเชิงสินเชื่อส่วนบุคคลที่ครึ่งปีหลังนี้จนถึงปีหน้าเนี่ย NPL น่าจะยังปรับตัวขึ้นอยู่นะครับ
ครับ
ส่วนที่2เนี่ยก็คือข้อมูลรายเดือนนะครับที่อัปเดตมาถึงเดือนสิงหาเนี่ย เราเห็นปริมาณเงินฝากเข้ามาเยอะนะในแบงก์ SCB ก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรแต่ว่าสินเชื่อเนี่ยไม่ได้โตดีนัก นะครับอันนี้ก็ส่งผลต่อความกังวลในเรื่องของ
อืม
ความสามารถในการทำกำไรเนาะเพราะว่าในมุมแบงก์เนี่ย เงินฝากเยอะเนี่ยมันคือต้นทุนนะครับสินเชื่อปล่อยได้น้อยเนี่ยมันคือรายได้นะครับดังนั้น
ไม่ค่อยดี อืม
ช่วงนี้ต้นทุนเยอะกว่ารายได้ นะครับอันนี้ก็คือเรื่องที่2นะครับส่วนเรื่องที่3เนี่ยมองข้ามช็อตไปปีหน้าเนี่ยผมเองว่าก็ยังมีความไม่แน่นอนอยู่1ประการนะครับก็คือ ถ้าจำมันได้กลยุทธ์ SCB เนี่ยเขาเร่งปรับโครงสร้างหนี้ให้ลูกค้าเนี่ยค่อนข้างเร็วและเยอะนะในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา
ใช่
ปีนี้มันครบกำหนดนะครับแล้วปีหน้าจะเป็นปีแรกที่ คนที่ปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยจะเริ่มมีการผ่อนเขาเรียกว่า step up เป็นขั้นบันไดขึ้นมานะครับเช่นจากเดิมผ่อนเดือนละ100อาจจะเป็นเดือนละ150ในปีหน้า
อืม
นะครับอันนี้ยังเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งที่ว่าปีหน้าลูกค้าที่อยู่ภายใต้ความช่วยเหลือที่มีอยู่10 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยพอเขาต้องผ่อนต่อเดือนมากขึ้นแล้วเนี่ย เขาไหวหรือเปล่านะครับดังนั้นแนวโน้มการตั้งสำรองของ
ครับ
SCB เนี่ย ยังอยู่ใน curve ที่อยู่ระดับสูงอยู่นะครับใน forecast เราคิดว่าปีนี้เนี่ยน่าจะสัก184 basis point นะก็ถือว่าสูงปีหน้าเราคิดว่าไม่ได้ลงเราคิดว่าที่180เหมือนกันนะครับและถ้าดูเทียบกันแบบนี้ปีหน้ากำไรอาจจะลดลง นะครับดังนั้นก็ มีข้อดีอย่างเดียวคือปันผล เนาะที่น่าจะปันผลได้ดีนะครับแต่ผมคิดว่าถ้าจะเอาปันผลก็
อืม
TCAP Tisco ยังเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจกว่าดังนั้นก็ณตอนนี้ผมว่ารอดูไปก่อนก็ได้นะครับว่าแนวโน้มเป็นยังไงนะครับซึ่งเรายังมีความกังวลในเรื่องคุณภาพสินทรัพย์ในหลายๆ
อืม
segment นะครับ
โอเคได้เลยครับไอซ์วันนี้ขอบคุณทั้งไอซ์และวันนี้ขอบคุณทางพีคครับ
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ